พ่อหาหมวกอันนี้ซื้อที่ไหนล่ะคะ
โอ้ซื้อที่ตลาดลูกตลาดใบนี้พ่อบอกเลยว่าลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพ่อจะพาลูกไปส่งเดี๋ยวพ่อจะพาลูกไปส่งนะ
ทำไมป้าป้าเขาต้องมาขับรถแถวนี้ด้วย
เอ้าจิมมี่หายไปไหนลูก จิมมี่โอ้ลูกล่วงโอ้ย
พ่อฮะผมไม่อยากไปโรงเรียนแล้วครับผมให้รถแล้วเอ๊ะผมกลัวพ่อโอ๊ยพ่อคะพ่อขาผมขาผมหายแล้วพ่อ
เออ โอ้ลูกกูหล่นโอ้ยนี่พ่อสู้พ่อสู้กับมนุษย์ป้านี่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 โอ้ขาเคอกูไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวนะไม่มีเท้ามันปั่นได้ไงวะ
พ่อฮะ เมื่อกี้ผมฝันไปหรือเปล่าฮะพ่อทำไมมนุษย์ป้ามันเยอะขนาดนี้อะฮะพ่อทำไมเขาต้องมาฝึกขับรถตรงนี้ด้วยพ่อ เขาไม่มีถนนแล้วทำไมเขาไม่ไปขี่ที่ถนนพ่อเออ
จิมมี่เกาะไว้แน่ๆลูกคราวนี้พ่อจะลัดไปทางเออ
พ่อบอกว่าก็จะไปทางลัดแม่งขับมาโคตรไวเลยพ่อไปเร็วพ่อเดี๋ยวอีมนุษย์ป้ามันมาอีกพ่อเร็ว
จิมมี่โอ้นี่กูหลบได้นี่เดี๋ยวพ่อจะพาไปทางลัดรับรองอีมนุษย์ป้ามันไม่เห็นแน่นอนไปแล้วลูกเออ
โอ้พ่อผมขาขาดพ่อพ่อฮะ เราไม่ไปทางลัดแล้วได้ไหมพ่อ เออ
พ่อโอ๊ยเดี๋ยวฝากระโปรงออกมาด้วยพ่อฝากระโปรงมาทำไมเดี๋ยวพ่อ จิมมี่จับไว้แน่ๆลูกเรามีฝากระโปรงมันไม่กล้าขับมาแน่เชื่อพ่อพ่อมีเครื่องรางดีนี่เดี๋ยวพ่อพาเข้าซอยเข้าซองนี่นี่โอ้ยป้ามันขับเข้ามาไม่ได้หรอกในซองเนี้ย
พ่อฮะโอ๊ยพ่อผมไม่เหลือขาแล้วผมเหลือขาข้างเดียวแล้วค่ะพ่อ
โอ้ยวันนี้กูจะถึงไหมเนี่ย
พ่อครับผมตายจนผมเหนื่อยแล้วค่ะพ่อพ่อฮะคราวนี้ไม่ต้องไปขโมยฝากระโปรงเขาแล้วนะคะพ่อ เดี๋ยวเขาตามมาทวงคืนแบบรุนแรงอีกผมผมกลัวนะพ่อพ่อคะหายไปไหนเอื้อเอื้อ
ไม่เล่นแล้วได้บาย
พ่อฮะวันนี้เราจะผ่านด่านนี้ไหมฮะ ผมไม่อยากไปโรงเรียนแล้วจริงๆฮะพ่อผมไม่อยากไปโรงเรียนแล้วอ่ะ
ไม่ได้ลูกเกิดเป็นคนก็ต้องสู้ขนาดไก่ยังขันเลยลูก อึ๊บอุ้ยพ่อว่าพ่อผ่านพ่อดันเลาะแล้วลูกคราวนี้พ่อจะต้องผ่านให้มนุษย์ป้ามันชนกันเองไปพ่อปั่นแล้วชิวๆบอกเลยนี่พ่อปั่นชิวๆรับรองไปแบบครบสามสิบสองประการแน่นอน
ผมกลัวผมระแวงไปหมดแล้วเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วพ่อโหพ่อนี่ไม่กล้าหันไปมองหลังเลย
ใช่ครับพ่อผมก็กลัวเหมือนกันแล้วพ่อ ฮึบ
ฮ่าโอ้โหเอออ้าวฮะ มึงตายอย่างนี้จริงเหรอ จิมมี่หลับตาไว้ลูกไม่ต้องดูฉากนี้พ่อจะขับชนมนุษย์ป้าเองเออเอออีพูดไม่ได้จบเลยปิดตาไว้จิมมี่ติดปิดตาไว้ลูกคราวนี้พ่อจะพาลูกไปส่งโรงเรียนแล้วเออ
พ่อหัก ซี่โครงผมหักพ่อดูตัวดูตัวผมสิพ่อฮะขาซ้ายพ่อไปไหนอะ
อ๋ออีป้ามันเอาไปกินแล้วลูกมันนึกว่าคากิ
พ่อจะใจอยู่ข้างหน้าพ่อนี่ปั่นไปเร็วเดี๋ยวอีมนุษย์ป้ามาอีก
ได้จิมมี่กระจายลูกลูกใกล้ถึงแล้วลูก
กระจายไว้ลูกกระจายไว้กระจายไว้ถึงแล้วลูกไว้อี
ป้ากูจะถึงแล้วอีป้าอย่าอีป้าอย่าทำอย่างนี้มึงอย่าถอยหลังมาป้าป้ากูจะถึงแล้วอย่าฮึบขึ้นมาจิมมี่เร็วจะถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วเย้
ครั้งนี้เราจะไปที่ไหนกันฮะพ่อ
คราวนี้ก็พ่อจะพาลูกไปส่งไปเรียนพิเศษเหมือนกัน
พ่อผมไม่อยากเรียนพิเศษแล้วอะพ่อผมอยากลาออกพ่อคะถ้าออปติมัสมันแปลงร่างอะเราจะรอดกันไหมฮะพ่อ
ลูกมันมีทรานส์ฟอร์เมอร์ในนี้ลูก ไม่มีมีแต่จิมมี่กับพ่อเท่านั้น
พ่อฮะระวังกับระเบิดนะ
เดี๋ยวพ่อซอกแซกก่อนพ่อซอกแซกก่อนฮึบฮึบฮึบ
พ่อฮะอย่าไปเหยียบมันนะอย่าไปเหยียบพ่อบอกว่าอย่าไปเหยียบไงพ่อ พ่อคราวนี้พ่อห้ามเหยียบกับระเบิดนะ
ฮึบฮึบจิมมี่พ่อพยายามอยู่ฮึบนี่บอกเลยบอกเลยพ่อขับอย่างเซียนเอาค่อยๆเอาเอากองอีกองอีลางอึ๊บอึ๊บฮึบฮึบเฮ้ยเราผ่านมาได้ไงจิมมี่ฮึบนี่มันเหวี่ยงไปทางนู้นปั๊บเราต้องขี่สวนกับมันลูกโอ้เราผ่านแล้วลูกเราผ่านแล้วฮึบ
พ่อฮะเราต้องไปทางไหนต่อฮะ
อู้ลูกกงมันน่าจะเจ็บมากเลยฮะพ่ออู้จิมมี่เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อค่อยๆไปพ่อค่อยๆไป พ่อเดี๋ยวไส้ไหลพ่อเออผ่านไปได้ไงอู้
พ่อฮะระวังตะขอนะพ่อ มันเกี่ยวนี่ขาดเลยนะไส้น่ะ
อึ๊บฮึบอุ้ยผ่านแล้วจิมมี่จิมมี่โหผ่านมาได้ไงหู
นั่นสิฮะพ่อผ่านมาได้ยังไงมันต้องเป็นโชคช่วยแน่เลยเพราะว่าพ่อมีลูกที่ดีอย่างผมไงผมพ่อก็เลยรอด
กลัวไม่ใช่แล้ว
พ่อฮะค่อยๆปั่นไป
จะปั่นยังไงอะลูกขามีข้างเดียว
ก็ต้องค่อยๆปั่นไงพ่อเดี๋ยวมันก็หลุดสองข้าง ไปฮะพ่อ มันต้องผ่านแน่
เออเออปูกูยังไม่ทันขาดคำไส้ไหลมาเลย
พ่อฮะผมว่าครั้งนี้มันไม่ยากหรอกพ่อเชื่อผมพ่อทำได้ง่ายจะตายง่ายเหมือนปอกกล้วยมึงมาขับเองไหมล่ะ
โอ้ดูตรงนี้สิจิมมี่
พ่อฮะผมกลัวผมกลัวไม่ผ่านอึ๊บ
อึ๊บโอ้จิมมี่เราผ่านแล้ว
ใช่ฮะพ่อพ่อดูข้างล่างสิข้างล่างมีแต่กับระเบิดพ่อระวังนะพ่ออย่าซิ่งพ่อพ่อเบรกก่อนพ่อ
ได้จิมมี่ถึงแล้วจิมมี่ฮึบฮึบฮึบเย้ ถึงแล้ว เป็นไงกันบ้างคะกับจิมมี่กับพ่อนะคะถ้าสนุกและอยากให้มี อี พี ต่อไปก็เข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้พี่แป้งด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ